กินไก่ต่อจากนี้ไป ไม่ต้องกลัวสับเตาอีกต่อไปจนกระดูกไก่เกลื่อนไปหมด นี่คือสิ่งประดิษฐ์ในครัวของแม่บ้านชาวเยอรมัน ใช้ตัดกระดูกไก่และกดให้ง่ายดายและสะอาด ทำจากเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ ยากกว่า เอส เค ห้า ใช้ทุกวันก็คงเหมือนใหม่ การกัดยังได้รับการทดสอบและปรับเปลี่ยนหลายพันครั้ง มีดปลอกแบบสปริงช่วยในตัว เนียนมาก ควบคุมง่ายกว่ามีด คุณสามารถล้างออกได้โดยตรงหลังการใช้งาน ตอนนี้ประโยชน์ของผู้ผลิต ซื้อมันและได้รับมัน หากคุณชอบให้คลิกที่ด้านล่างซ้ายเพื่อนำมันออกไป
อย่าซื้อมัน ฉันเกรงว่าคุณจะไม่ต้องการใช้มีดทำครัวหั่นผักอีกหลังจากใช้มัน เพียงกดเบาๆก็สามารถหั่นกระดูกไก่ได้ กรรไกรปูและมีดสแตนเลสแบบหนาอื่นๆ แม้แต่สายวัดก็ยังตัดได้อย่างสวยงาม คุณไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมหลังจากทำความสะอาดแล้ว เรื่องนี้ดีไหม ใครเป็นคนพัฒนาสิ่งนี้ ตอนนี้มีการส่งออกแล้ว
เชื่อฉัน คุณต้องเตรียมกรรไกรดีๆสักคู่ มีคนอย่างฉันที่ไม่กล้าใช้มีดสับสิ่งของเหรอ และทุกครั้งที่มีดตัดจะไม่อยู่ในตำแหน่งเดิม ต้องลองกรรไกรทำครัว กรรไกรในบ้านของฉันใช้บ่อยกว่ามีด เช่นเดียวกับโปรเซสเซอร์ทั่วไปบ้าน และอื่นๆ ก้างปลาและอื่นๆ มีประโยชน์จริงๆ สะอาดและถูกสุขลักษณะ มันจะไม่สาดทุกที่ ใบมีดมีความคมและทนทาน สปริงที่อยู่ตรงกลางมีฟังก์ชันช่วยกำลัง การหยิบของไม่ทำให้มือของคุณเมื่อยล้า คุณยังสามารถเปิดฝาขวดและขูดเกล็ดปลาได้ ปลอดภัยและไม่เจ็บมือ กรรไกรทำครัวนี้ทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆ การตัดเนื้อและเอากระดูกออกจะไม่ทำให้เกิดการกระเด็นทุกที่ คุณไม่ต้องกังวลว่ากรรไกรจะขึ้นสนิมหลังจากทำความสะอาดแล้ว สามารถจัดการกับวัตถุดิบส่วนใหญ่ในครัวได้ คุณทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย ออกแบบด้วยฟังก์ชันเด้งกลับอัตโนมัติป้องกันการลื่น การตัดเนื้อและเอากระดูกออกช่วยประหยัดแรงงานได้มากกว่า ไม่จำเป็นต้องมีเขียง และผมจะให้คุณนำกรรไกรเหล่านี้กลับบ้านไปใช้งานได้เจ็ดวันครับ ใช้แล้วพอใจจะกลับมาพักอีก ให้คุณซื้อด้วยความมั่นใจ ใช้อย่างสบายใจ รีบคลิกเข้าไปดูได้เลย
ฉันคิดว่ามันน่าทึ่งมากเมื่อเห็นมันในโทรศัพท์ ฉันซื้อมันมาโดยตั้งใจว่าจะลองดู มันใช้งานง่ายมาก ปกติฉันจะถือมันไว้ในมือแล้วใช้มัน กดเบาๆก่อนใช้งาน เปิดหัวเข็มขัดนิรภัย ดูความหนาของใบมีดนี้สิ กรรไกรธรรมดาหาที่เปรียบไม่ได้จริงๆ ฉันจะลองเพื่อคุณ ตัดกระดูกไก่ ดูสิตัดแล้ว มันถูกตัดออกอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ แม้แต่ผู้หญิงอย่างฉันก็สามารถแล่ไก่และเนื้อได้ด้วยมือเดียว คุณไม่จำเป็นต้องมีเขียงเหมือนมีดทำครัว เพียงแค่ตัดมันลงบนจานโดยตรงทำความสะอาดโดยตรงหลังการใช้งาน นำไปทิ้งก็สะดวก ทำไมคุณไม่คลิกที่นี่เพื่อดู
ใครอยากซื้อวันนี้รีบเลย อย่าคิดเรื่องนี้เลย ทำไมต้องซื้อเร็ว ด้วยเหตุนี้เราจึงมอบเงินอุดหนุนให้กับทุกคนในวันนี้ ราคาวันนี้ถูกจริงๆ ถ้าคุณคิดว่ามันดีก็ซื้อมัน